โดยกิจกรรมนี้นะคะเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยกลุ่มสมาคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้หรือว่า POSBO ค่ะสร้างเวทีให้เยาวชนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนสันติสุขชายแดนใต้ สมาคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้หรือว่า POSBO ค่ะร่วมกับชมรมนักศึกษารักสันติมอ.ปัตตานีและหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่จัดกิจกรรมกฎหมายน่ารู้เกี่ยวกับข่าวสารและพรบคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนวังกะพ้อพิทยาคมอำเภอกะพ้อจังหวัดปัตตานีพร้อมกับให้ความรู้ในประเด็นการบังคับใช้กฎหมายพิเศษในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อมานะคะได้รับเกียรติจากพันเอกปัตตภีพุทธผลผู้อำนวยการกองสันติวิธีศูนย์สันติวิธีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าบรรยายหัวข้อสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของพลเมืองไทยซึ่งเป็นลักษณะของการทบทวนองค์ความรู้สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับบุคคลที่จะปฏิบัติตนให้เป็นพลเมืองไทยที่มีคุณภาพมีการเปิดเวทีแบบการสื่อสารสองทางเพื่อให้ผู้ร่วมนะคะได้เรียนรู้ได้แสดงทัศนะและถกประเด็นเพื่อคลายข้อสงสัยในชุดข้อมูลต่างๆโดยมีนายนิกามานสุไลมานพนักงานคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพสำนักงานยุติธรรมจังหวัดปัตตานีมุ่งเน้นการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับพรบกองทุนยุติธรรมพุทธศักราช 2558 พรบการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพุทธศักราช 2562 พรบค่าตอบแทนผู้เสียหายและทดแทนค่าใช้จ่ายในคดีอาญาและที่แก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช 2559 รวมถึงพรบคุ้มครองพยานในคดีอาญาพุทธศักราช 2546